บางคนสามารถเห็นผีได้จริงหรือเปล่า พุทธเจ้าบอกว่า สัตว์ สัตว์โลกบางพวกเนี่ย อินทรีย์แก่กล้าบ้างอินทรีย์อ่อนบ้างดังนั้นจึงมีสัตว์บางพวกเนี่ยเห็นสัตว์เหล่าอื่น เช่นเห็นเทวดาบ้างเห็นยักษ์นาคคนธรรพ์อสูรบ้างอย่างนี้ พุทธเจ้าบอกว่าอย่าไปสนใจเรื่องเหล่านี้ พระองค์เล่าว่ามีบุรุษคนหนึ่งอยากจะคิดเรื่องโลกนั่งอยู่ริมสระบัว ไปเห็นกองทัพช้างม้ารถพลเดินเดินไหลเข้าไปในสายบัวเขาก็เลยนึกว่าเขาบ้าแล้ว เขาก็เลยเดินออกมาตะโกนเป่าร้องกับชาวบ้านว่าเขาบ้าไปแล้วไอ้ชาวบ้านก็ถามว่าเป็นอะไรล่ะเขาก็ไปเล่าสิ่งที่เขาเห็นมาชาวบ้านเออเอ็งบ้าแล้วไม่มีใครเห็นอย่างนั้นหรอก แต่จริงๆพระเจ้าบอกชายคนนั้นเห็นจริง เป็นการรบกันระหว่างเทวดากับอสูรและอสูรแพ้ก็หนีเข้าสู่ภพของตนเองทางรากบัว และพระองค์ก็บอกภิกษุว่าเรื่องแปลกประหลาดพิสดารในโลกเนี่ยมีเยอะมากอย่าไปสนใจ มันรู้ไม่จบ นะ โยมไม่มีทางรู้เรื่องในโลกจบหรอก โยมมีใครได้ด็อกเตอร์ทุกสาขาวิชาอาชีพในโลกมีไหมไม่มี ดูนักดาราศาสตร์เนี่ยมันส่องดูดาวกันตายไปกี่คนแล้วยังส่องดูกันไม่จบเลยใช่ไหมอ่า พุทธเจ้าบอกว่ามีภิกษุอยู่รูปหนึ่ง นั่งดูอดีตย้อนสังสารวัฏไปได้วันละหนึ่งแสนกัป นะ กัปหนึ่งนานขนาดไหนโยม ภูเขาหินแท่งทึบ กว้างหนึ่งโยชน์ยาวหนึ่งโยชน์สูงหนึ่งโยชน์ หนึ่งร้อยปีบุรุษเอาผ้ามาลูบทีหนึ่ง อีกร้อยปีเอาผ้ามาลูบอีกทีหนึ่ง ทำอย่างนี้ไปทุกร้อยปีจนกระทั่งแท่งหินนี้ราบเรียบ ยังไม่ถึงกัปหนึ่งเลย ภิกษุคนนี้มันดูได้ย้อนไปวันละหนึ่งแสนกัป นั่งดูสังสารวัฏตลอดทั้งร้อยปีจนตาย ก็ยังมีให้ดูตลอด ภิกษุรูปที่สองมาดูต่อจากภิกษุรูปแรก อีกวันละหนึ่งแสนกัปนั่งดูตลอดร้อยปีจนตายไปตายไปสองรูป ตายไปสามรูปตายไปสี่รูปผู้เจ้าหยุดพยากรณ์แค่นี้ ความสามารถสี่รูปเนี่ยเท่ากัน ตายไปสี่คนแล้วสังสารวัฏยังไม่สุดเลย พระเจ้าบอกไม่มีประโยชน์ในการที่จะไปย้อนดูอะไร นะ